สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาดูต้นบอนตอนเช้าเนาะ เมื่อคืนฝนตกค่ะเพื่อนๆ ลมฟ้าลมฝนเปี้ยงปังเปี้ยงปังตกแรงมากเลย พายุฤดูร้อนค่ะ ตกก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ ได้น้ำฝนก็น่าจะสดชื่นขึ้นมาบ้าง อากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆเลยค่ะ บอนก็จะมีสภาพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยอมรับแหละเนาะเป็นธรรมชาติ ตู้นี้ยายก็ตอนเช้าถ้าวันไหนไม่มีเวลายายก็จะไม่เปิด แต่ถ้าวันไหนยายมีเวลายายก็เปิด แต่ยายจะคอยมาเคาะเอาน้ำที่เกาะอยู่กับพลาสติก ให้เม็ดเขาหล่นลงเพื่อที่ว่าเขาจะได้รับแสงได้เต็มที่หน่อย แต่การเปิดตู้นี่ 2-3 วันยายก็จะเปิดเขาทีนึง เวลาเปิดยายก็จะเปิดตอนเช้า เปิดเพื่อให้อากาศข้างในกับข้างนอกมาถ่ายเทบอนเราจะได้แข็งแรงค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงบอนในตู้นี่ก็มีข้อดีหลายอย่าง ข้อเสียก็มี เอาข้อดีก่อนละกันเนาะ ข้อดีก็คือเลี้ยงในตู้น้ำไม่ต้องรด ปุ๋ยไม่ต้องใส่ แมลงรบกวนไม่มี บอนโตดีสีสวย ข้อเสียของเขาก็คือต้องใช้ตังลงทุน บอนจะไม่แข็งแรง พออยู่ในตู้เขาโตดีก็จริง สีสวยก็จริง แต่ถ้าออกมาผิดอากาศมาอยู่ข้างนอกเขาจะเกิดอาการใบเหี่ยว ใบเฉาสลดให้เห็นทันทีเลยล่ะค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาเลี้ยงในตู้เหมาะที่สุดสำหรับยายเนาะ อันนี้คือประสบการณ์ของยาย เพราะว่าเราไม่ต้องดูแลประคบประหงมอะไรมากมาย แต่ถ้าเราจะให้เขาแข็งแรง เราก็คอยเปิดตู้บ้าง ให้เขาได้รับอากาศปรับตัว อันนี้คือข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงบอนในตู้เนาะ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ นี่ยายจะอัปเดตไก่ในเล้าของยายให้เพื่อนๆชมกันนะคะ <laughs> ยายสะสมมาได้ระยะหนึ่งแล้ว นี่คือไก่มเหสวนค่ะ ยายได้มาในนามไก่มเหสวน ได้มาก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะเนี่ย เขาจะคล้ายกับปาเต้มากเลยค่ะเนี่ย คล้ายกันมากเลยกับปาเต้อะค่ะ ที่ยายเห็นในเพจของน้องที่ยายสั่งเขานะคะ เขาจะเริ่มกัดออกมาเรื่อยๆค่ะนะตรงกลางนั่นน่ะ กัดออกมาเป็นพื้นค่อยๆออกมาแต่ไม่เต็มใบนะคะ เรามารอชมตอนโตเต็มที่ของเขาว่าเขาจะกัดออกมาเป็นแบบไหนหรือที่ยายสั่งเข้ามาของน้องเขามีต้นโตนะคะ ให้ยายดูว่าเขามีความกัดออกมาเยอะ เดี๋ยวยายจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ อันนี้คือไก่มเหสวนค่ะ อันนี้คือไก่แก้วตาเสือ ก็ได้มาต้นเล็กอีกเหมือนกัน แต่ไก่มเหสวนนั่นยายได้ต้นโตมาแล้วนะคะ โตประมาณคืบกว่าๆแล้วที่ได้มา เริ่มแตกใบแตกหลอดออกมาละ ใบนี้ จุดหายค่ะเนี่ย ตาหาย <laughs> เหลือแต่พื้น แต่พอเขาแตกหลอดใหม่ออกมาก็เริ่มมีลายมีจุดอย่างนี้ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเนี่ย หลอดใหม่กำลังจะงอกออกมา ไก่แก้วตาเสือนี่ ก้านใบของเขาจะเป็นสีชมพูอมเขียวค่ะ สะดือจะเป็นสีม่วงค่ะ สูงเกือบฟุตแล้วค่ะต้นนี้มีแค่3ใบกับ1หลอด ส่วนอีกตัวนึงก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเลี้ยงมาตั้งแต่ใบเล็กๆ2ใบอีกเหมือนกัน ไก่แก้วสวรรค์ค่ะ ตัวนี้ได้มาในนามไก่แก้วสวรรค์ โตเร็วมากเลยค่ะ แป๊บเดียวสูงปุ๊ดใบแตกดีจังแตก ต่อเนื่องเลย ไม่มีหยุดไม่มีชะงักเลยค่ะ ยายได้มากระถาง4นิ้วยายก็มาเปลี่ยนกระถางเขาเนาะ นี่ได้มาประมาณเกือบ3เดือนแล้วค่ะตัวใหญ่มากแล้วเขาเริ่มกัดตรงกลางออกมาอย่างนี้เลย ยายก็ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเขากัดเต็มที่จะออกมาเป็นประมาณไหน นี่ค่ะ กัดตรงกลางออกมาแบบนี้เลยค่ะ ตรงกลางเขาจะกัดออกมาเป็นสีม่วงนะคะ สะดือเขาเป็นสีม่วงค่ะ แต่เส้นเขาจะเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆนั่นน่ะ แปลกกว่าไก่ชนิดอื่นนะเนี่ยเนาะ พื้นจะเป็นใบสีเขียวค่ะ ใบสีเขียวเข้ม เป็นลักษณะใบไทยค่ะ ด้านหลังของใบ ด้านหลังของใบหนามากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ก้านใบจะเป็นสีดำอมม่วงค่ะ เริ่มจะมีหลอดออกมาละ ต้นนี้มีอยู่4ใบ เริ่มจะมีหลอดน้อยแทงออกมา ไก่อีกชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ยายเคยให้เพื่อนๆชมไปแล้ว เขาคือไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามของยายเริ่มมีน้องข้างล่างหลายต้นแล้วค่ะน่ะ โต สูงฟุตกว่าแล้วค่ะ เริ่มเป็นสาวเต็มที่แล้ว สวยนะคะเนี่ย ลายจุดเขาเด่นชัดอย่างนี้เลยค่ะ ใบนี้รู้สึกจะเป็นใบล่าสุดค่ะเนี่ย สีออกมาสวยอย่างนี้เลยค่ะ ลักษณะของใบเขาจะมีความพลิ้ว แล้วก็หูฉีกกว้าง กระดูก และลายเส้นจะออกเป็นสีชมพู แล้วก็จะมีความเม็ดสีเขียวเขาอยู่ในนั้นด้วยค่ะ สะดือเป็นสีเขียวค่ะเพื่อนๆ น่ะ ก้านใบจะเป็นสีเขียวค่ะ เขียวเข้มเลย ชนิดนี้เขาไม่ค่อยจะแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ เขาจะสู้แดดไม่ค่อยได้ ต้องเลี้ยงในร่มหน่อย ไม่ต้องรับแดดมากเหมือนไก่ชนิดอื่นก็ได้ เพราะว่าเขาบอบบางค่ะ ใบเขาจะฉีกขาดง่ายค่ะต้นเนี้ย อันนี้คือไก่เดชาค่ะ ยายเลี้ยงประคบประหงมมาตั้งแต่เล็กๆ หลอดเดียวโผล่ออกมาจากในดินเอฟมานะคะ <laughs> มาโตอยู่กับยายเนาะทีนี้พอเลี้ยงในตู้ยายก็จะมีโดนแดดบ้างไม่โดนแดดบ้างสูงพรุดเลยค่ะเนี่ยเขาสูงหาแดดค่ะ ไก่เดชาลักษณะเส้นและกระดูกของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะสะดือก็เป็นสีชมพูอมม่วงค่ะอันนี้คือใบล่าสุดที่กัดสีเยอะที่สุดเพราะว่าเขาเพิ่งจะโตค่ะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะใบของเขาเป็นบอนใบไทยเนาะหูจะฉีกไม่ถึงสะดือ พื้นใบจะเป็นสีเขียวค่ะใบแรกๆของเขาก็จะไม่ค่อยมีจุดอย่างเงี้ยค่ะโตขึ้นมาก็จะค่อยๆกัดจุดกัดลายขึ้นมาเรื่อยๆลักษณะของก้านใบจะเป็นสีเขียวอมชมพูค่ะมีหลอดใหม่ออกมาเริ่มมีจุดมาตั้งแต่หลอดใหม่เลยนะคะเนี่ยต้นนี้สูงนะคะสูงฟุตเป็นฟุตเลยค่ะเนี่ยเลี้ยงมาประมาณเกือบ3 เดือนได้ค่ะต้นเนี้ย ทีนี้มาดูไก่อีกตัวหนึ่งอันนี้คือ ไก่อมรินทร์ค่ะยายได้มาในนามไก่อมรินทร์เขาจะคล้ายกันมากเลยกับไก่ราชาวดี คล้ายกันมากเลยค่ะเพื่อนๆแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้แต่ไก่อมรินทร์นี่เขาจะกัดโหดค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขากัดเต็มใบอย่างนี้เลยทั้งๆที่เขาออกมาใหม่เขาก็จะกัดเต็ม ออกมาเต็มใบอย่างนี้เลย ดูลักษณะด้านหลังของเขานะคะ เหมือน กันมากเลยกับ ไก่ราชาวดีกับไก่เกษมทรัพย์ค่ะแทบจะแยกไม่ออกเลย อันนี้ยายได้มาในนามไก่อมรินทร์หลอดเดียวอีกเหมือนกันค่ะหลอดเดียวจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆยายเอฟพวกไก่มานี่ยายจำได้เลยว่าเขาโผล่มาจากดินแค่หลอดเดียวเพราะว่ายายไปเอฟมานั่นน่ะเขา ผ่าชิ้นหัวแล้วก็เริ่มแตกหน่อออกมา ยายก็เอฟมาเลยค่ะ ลักษณะของก้านใบนะคะ ก้านใบก็จะเป็นสีชมพูอมน้ำตาลค่ะอันนี้ยายได้มาในนามของไก่อมรินทร์สูงมากแล้วนะคะเนี่ยสูงเกินฟุตอีกใบก็จะโตกว่าไก่เดชานิดนึงแต่ลักษณะของใบเขาจะเรียวๆไม่ค่อยกว้างค่ะ ขอบริมของใบนี่จะเป็นสีม่วงค่ะ สะดือเป็นสี ดำอมม่วงค่ะลายเส้นและกระดูกจะเป็นสีเขียว ลักษณะของเม็ดที่อยู่ในใบก็มีทั้งสีขาวและสีแดงคล้ายกันมากเลยค่ะกับไก่ราชาวดี แล้วก็ไก่อีกตัวนึงคือตัวนี้เลย ได้มาล่าสุดเลยค่ะตัวนี้เพื่อนดูนะคะใหญ่โตมากใหญ่กว่าทุกชนิดในตู้ของยายนี่เลยค่ะออกมาอย่างนี้เลยเขาคือไก่สุพรรณค่ะ ลักษณะเขา ลายเขาจะแตกต่างกว่าไก่ชนิดอื่นก็คือเป็นจุดลายสีชมพูเข้มสวยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ลายเขาจะมีความไหลๆนะคะ เส้นและกระดูกจะเป็นสีเขียวค่ะ สะดือจะเป็นแดงอมม่วงค่ะ ลักษณะใบจะเป็นบอนใบไทย หูจะแหวกไม่ถึงสะดือ ใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่มาก ก้านใบนะคะ ก้านใบสีดำค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ดำอมเขียวหน่อยๆ โอ้ มีน้องแล้วค่ะน่ะ สูงปุ๊ดสูงกว่าเขาเลยค่ะเนี่ย ในตู้เนี่ย ใบนี้เขียวดีจังเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ตัดกันดีจังเลย ลายเขาแปลกค่ะเนาะ ไหลๆ สำหรับคลิปนี้อัปเดตให้เพื่อนๆ ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายจันทร์ คลิปนี้สวัสดีค่ะ